อุ๊งอิ๊งเกมโอเวอร์ นี่คือสิ่งที่หมาดีๆจะต้องบอกกับเจ้าของ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ บอกว่าอุ๊งอิ๊งค์เกมโอเวอร์คือจบเกมละ บอกว่ายากครับที่แพทองธารจะกลับเข้าสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกครั้ง หลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์9-0 รับคำร้องของ36 สวไว้พิจารณา เป็นคำร้องให้ศาลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงหรือไม่ เพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ อ้างอิงตามมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ของรัฐธรรมนูญ แถมมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเหตุจากคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน องค์คณะมีมติ 7-2 สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ 9-0 รับเรื่องไว้พิจารณา 7-2 สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว แล้วให้แพทองธารส่งคำชี้แจงภายใน 15 วันหลังจากนั้นศาลจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาด หมาดีๆมันจะต้องบอกเลยว่านายจะต้องชี้แจงอย่างไรบ้างช่องโหว่ความเสี่ยงอยู่ที่ตรงไหน ไม่ใช่มาเลียแผลบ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  เอาส้นตีนถีบมันออกไปหมาตัวนั้นน่ะเกะกะเปล่าประโยชน์พาชิบหาย คุณผักกาดหอมบอกดูแนวโน้มแล้วแพทองธารรอดยากครับ เทียบกับวันที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกิน 8 ปีหรือไม่ วันนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็รับเรื่อง 9-0 เหมือนกัน แต่มติปริ่มน้ำ 5-4 ให้พลเอกประยุทธ์พักการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย คุณผักกาดหอมบอกว่านี่ไม่ใช่การเทียบบัญญัติไตรยางศ์แต่เป็นเรื่องความหนักเบาของคดี กรณีอายุนายกเกิน 8 ปีเป็นปัญหาข้อกฎหมายแต่คลิปเสียงอุ๊งอิ๊งฮุนเซนแสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อแม่ทัพภาคที่2เป็นพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงสร้างความเสียหายให้ประเทศไทยอาจถึงขั้นเสียดินแดน เสียอำนาจต่อรองกับประเทศกัมพูชาและลุกลามไปสู่เรื่องอื่นๆในอนาคต เพราะความสัมพันธ์สุดพิเศษระหว่างทักษิณกับฮุนเซนแผ่ลามมาถึงลูกสาว ก่อนจะมาแตกคอเพราะคลิปเสียงเจ้าปัญหา นี่ถ้าไม่มีคลิปเสียงนั้นคงไม่มีใครรู้หรอกว่าไอ้สองตระกูลนี้มันคุยอะไรกันบ้างไม่รู้ว่าประเทศจะเสียหายขนาดไหนถ้าผลประโยชน์มันไม่ขัดกันขึ้นมา เดชะบุญครับ การเมืองสไตล์เขมรของฮุนเซนแม้จะดูน่าขยะแขยง แต่กลับทำให้คนไทยได้รู้ความจริงได้ตาสว่างได้เห็นว่าผู้นำประเทศที่ไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถแต่อยากมีอำนาจต่อมันไปสอพลอประเทศที่เป็นอริราชศัตรูอย่างไร ผักกาดหอมบอกว่าฟังแพทองธารให้ข่าวหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับเรื่องไว้วินิจฉัยและสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่แล้ว ช่างไม่ต่างอะไรกับเด็กที่ทำผิดแล้วพยายามแก้ตัวหาทางรอด ดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเรา รักษาชีวิตของกองทัพและทหารทุกคนเพื่อสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา ดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายๆคน แต่อย่างไรก็ตามดิฉันก็จะพยายามพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ว่าเป็นความตั้งใจเป็นความพยายามเกิน 100% ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีไม่ได้อยากมาได้อะไรเป็นของตัวเองเลยและคิดอย่างเดียวว่าทำอย่างไรไม่ให้เกิดความวุ่นวายและทำอย่างไรที่จะไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเพราะดิฉันเองก็คงรับไม่ได้ถ้าพูดอะไรกับผู้นำและทำให้เกิดผลเสียเกิดการทะเลาะเกิดการโกรธเคือง ถ้าลองฟังดีๆก็จะเข้าใจว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนี่คือสิ่งที่ตั้งใจและใช้เวลาที่สามารถชี้แจงได้ชี้แจงให้ได้อย่างครบถ้วนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจ คุณประกาศหอมบอกว่ามึงลองกลับไปฟังคลิปเสียงมึงเองสิ ลองกลับไปฟังคลิปเสียง ผลก็คือมองไม่ออกเลยว่าแพทองธารมีเจตนาดีต่อแม่ทัพภาคที่สองตรงไหน แพทองธารพูดกับสมเด็จฮุนเซนหรือ her uncle ไม่อยากให้ลงไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา พอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคที่สองเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลยพอไปฟังก็ไม่อยากให้ท่านไม่ชอบใจหรือโกรธเพราะจริงๆไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ เพราะตอนนี้ทางนั้นเขาอยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติที่เราต้องการคือความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนก่อนที่จะเกิดการปะทะกันทางชายแดน บอกให้ท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อยเพราะตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดละถ้าท่านอยากได้อะไรบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดการให้ คุณประกาศหอมบอกต่างกันหน้ามือเป็นหลังตีน แพทองธารยังมีโอกาสชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แต่อย่างที่บอกพฤติการอันน่าสงสัยไม่ใช่แค่คำพูดในคลิปเสียง แต่ยังมีท่าทีก่อนที่จะมีการเผยแพร่คลิปเสียง แพทองธารนั้นไม่มีท่าทีกระตือรือร้นที่จะแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเลย ในวันที่ฮุนเซนขู่จะไปศาลโลกถ้าไทยไม่ยอมรับชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์จะไม่ต่างไปจากฉนวนกาซาฆ่ากันทุกวัน ตั้งแต่นายกรัฐมนตรียันโฆษกรัฐบาลต่างก็หนีนักข่าวไม่มีใครยอมพูดอะไร ที่สำคัญทำไมแพทองธารไม่โทรศัพท์ไปคุยกับฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยกันแต่กลับไปคุยกับประธานวุฒิสภา หรือเพราะการเมืองไทยกับกัมพูชามันเฮงซวยพอกัน นายกรัฐมนตรีไม่ใช่ผู้มีอำนาจที่แท้จริงใช่ไหม เห็นหลายๆคนออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญเรื่องประชาธิปไตยนายกมาจากประชาชนบลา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 ฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรมีอำนาจถอดถอนนายกโดยเฉพาะประเด็นจริยธรรม คุณประกาศหอมบอกประชาธิปไตยตะกวดอะไรล่ะครับ แปลง่ายๆว่าประชาธิปไตยเหี้ยอะไรล่ะครับ จะมีผู้นำประเทศประชาธิปไตยกี่ประเทศกันครับที่ทำตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามกับแม่ทัพประเทศตัวเองในยามหน้าสิวหน้าขวานที่อาจเกิดการสู้รบตามแนวชายแดนขึ้นมาได้ กลับกันดันไปเอาใจพ่อผู้นำประเทศฝ่ายตรงข้ามถึงขนาดอยากได้อะไรให้บอกมาจะจัดให้ ผู้นำประเทศประชาธิปไตยเขาทำกันแบบนี้หรอครับ วันนี้แพทองธารหมดความน่าเชื่อถือที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้ว และมองไม่เห็นทางเลยว่าจะหาข้ออ้างไหนชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญและทำให้ศาลเชื่อว่าเป็นเทคนิคการเจรจาความเมืองจริงๆถ้าทำเพื่อประเทศจริงรัฐบาลต้องพูดตั้งแต่วันแรกๆที่ทหารรุกล้ำผืนแผ่นดินไทยแต่นี่ไม่พูดหาอะไรเอามาพูดตอนนี้ฮุนเซนก็เอาคลิปเสียงมาเปิดแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าทำเพื่อชาติครับเขาทำเพื่อตัวเอง แพทองธารคงไม่พ้นถูกถอดถอนเพราะไม่มีคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำการเมืองหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรไม่ต้องไปวิตกกันเกินเหตุยังมีแคนดิเดตนายกเหลืออยู่สภาก็เลือกนายกคนใหม่เลือกแล้วไปต่อไม่ได้ก็ยุบสภาก็จบกระบวนการมันมีแค่นี้อย่าไปคิดอะไรให้ซับซ้อนจนประเทศเดินหน้าต่อไม่ได้เลยเลือกตั้งใหม่พรรคส้มชนะก็ให้มันตั้งรัฐบาลไปตั้งได้ก็บริหารประเทศมีคนบอกว่าจุดแข็งของพรรคส้มคือไม่เคยเป็นรัฐบาลถึงเวลานั้นจุดอ่อนจะโผล่มาเต็มไปหมด และจะเข้าใจหัวอกอุ๊งอิ๊งว่าการเป็นนายกมันไม่ง่ายเลยมันยากกว่าพูดสวยเอาหล่อในโซเชียลมีเดียเยอะ นี่คืออ่านเอาเรื่องจากคุณผักกาดหอมครับ